คันนู้นไม่เอาคันนี้เหรอ
สวยจังเลยอ่ะบังมองมุมเนี้ย
เชี่ย
เอายังไง
เฮ้ยคันนี้ดูเข้ากับราศีกูวะ
อ่ะงั้นแต่งไปเลยจะเอาไปขายอ่ะแต่งไปเลยเสียเงินแต่งไปเลยแต่รถไป
ดูเข้าราศีกูวะ
ให้
นี่อ่ะ
เฉินทำอะไรอ่ะ
เชี่ยวรถ
โคตรเข้าเลย
รถโคตรถึกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
แม่งโคตรสุด
แล้วไปจอดให้หน่อยครับขอบคุณครับ
รถใครที่จอดอยู่ข้างหน้าครับเอาไปแอบให้หน่อยครับ
แจ้งเขาถ่ายรูปเป็น
เออถ่ายได้ถ่ายโอ้โห
นี่เดี๋ยว
แต่งรถมาเมื่อกี้
อ๋อ ขึ้นตรงกับผบครับ
ไหนยังไงกูถามมึงคำเดียวเอา
หน่วยงานด้วยพี่กู
แมนยูเนี่ยยังไง
นี่มึงฟัง
ไอ้บางมึงพูดให้เต็มปากวันนี้มึงให้อะไรวะ
มึงฟังกูนะมึงไงบอลมึงแมนยูแต่ถ้ามึงจะลง มึงเอาอีโวออกมาให้กูดูแล้วมึงเอาเงินบริษัทไปครึ่งนึงลงแมนยูไปเลย
ได้
เดี๋ยวกูให้เมียกูเซ็นเบิกไปให้ไม่ต้องห่วง
ได้เฮ้ยไม่ต้องกูเป็นกรรมการกูเบิกเองได้เลยไม่ต้องเซ็น
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมาฟังก่อน
ได้ดูแล้ว
ฟังก่อนนายกมันอัปเดตผิด
เดินแล้ว
อัปเดตผิด
บริษัทมันเล่นกันแล้ว
รถมันอยู่ในสปอร์ตไม่ได้อยู่ในซุปเปอร์คาร์
มึงบอกนู่นบอกไอ้นู่นสวิตบอก
เข้าไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาอยู่ข้างหลังว่าไงข้างหลังเนี่ยไอ้ตี้อยู่นี่ไง
ไหน
ตัวนี้
รถมันอยู่ใน
ครับ
สปอร์ตไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่เหรอ
สปอร์ตไงคุยด้วย
กระเป๋า
เออว่ะเขียนผิดไป
ไม่ไงไอ้มึงจะเถียงทำไมอ่ะก็สปอร์ตไง
ยังไงยังไงไอ้เฉินแมนยูว่าไง
แม่งเขียนซุปเปอร์คาร์
เชี่ยบัง
เฮ้ยอีวอเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้บังอีโว
ไม่กูคุยกับน้าแล้วว่าไม่ให้ดูไว้ซื้อรอบเนี้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนอีโวคันนี้ระวังมันมีในตัดนะครับเช็คยัง
ไม่มี
เวลาแต่งเต็มอ่ะ
ไม่รู้ครับพี่
ไอเฉินเป็นไง
โทษนะ
อีโว
ครับ
ไม่มันอยู่ใน air filter มันอยู่ในของแต่ง ก็ลองให้ดำเช็คดิอันเนี้ยลองเช็คด้วย
แล้วเช็คไปแล้ว
กันยังได้สักคันหรือเปล่ายังไม่รู้
เปลี่ยนแม็กสวยเลยอ่ะ
กลิ่นในรถเหม็นจิ๋มมาก
เปลี่ยนแค่แม็กสวยเลยอ่ะ
กินในรถเหม็นเลยนะพี่
สไตล์เราด้วยบัง
เกียร์รถเหม็นจิ๋มมากเลยอ่ะกูนั่งเข้าไป
เราใส่รถญี่ปุ่นอ่ะน้องเราต้องเก็บ
ผบรับซื้อนีออนไหมครับ
no no
ไม่ตัวไอ้ดำปะวะ
ไม่กูถามมึงเนี่ยแม่กูใส่เผื่อไปแล้วนะคนละร้อยเหมือนเดิมเผื่อไปแล้ว
คุยเออไอ้ดำบ้า
เฮ้ยไอ้มึงกูเอาเฮ้ยนี่เอาเรื่องผมเอาเรื่องคุณได้เลยนะเนี่ยไม่กูใส่เผื่อไปแล้วจริงเพราะกูรู้อยู่แล้วคนในมึงไม่จริง
เยอะไป
ไม่เยอะไปเมื่อวานตอนมึงจำเมื่อวานตอนเซียนอ้วนได้ไหมเซียนอ้วนบอกว่าไงอยู่ดีก็ใจมาใส่100
มึงไปฟังไอ้นั่นมึงฟังกูแค่นั้นแหละแมนยู
มึงกับตัวซวยเลยไอ้สัตว์ตั้งแต่ .A2 นะ
ไปดูรถ
ไม่รู้มันถีบหน้ากูเท่าไหร่
ดูรถอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นแสนไอ้สัตว์ กูนี่จบเร็วกูนี่จบเร็ว
มันมีรถอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกมีรถใหม่เข้ามาอัปในอัปเดต
เหรอ ไปดิไปดิไปดิ
ไอ้ชักโก้ อยู่ใน ไหนไม่รู้
ในกระเป๋า
ตัวเดี๋ยวเขาตาย
เขาไม่ได้ตายเลย แต่มันเป็นรถคันนั้นน่ะเห็นปะ
คันไหนอ่ะ
คันเมื่อกี้คันเหลืองที่ขับผ่านไปอ่ะ มันทรงคล้ายๆ FK อ่ะ แต่มันเป็นตัวของ GTA
ดู สปอร์ตใช่ปะ
ปิกแกลลี่
ใช่
เฮ้ยพี่ รถขับยังไงบอกน้องด้วยนะ
300,000เลยเหรอ อยู่นี่ เชี่ย300,000เลยว่ะสัตว์
นี่กัน
ปีเตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถแดง
ซื้อเสร็จแล้วบอกไงมันแรงไหม
ต้องรอดูตอนจูนอ่ะ
จูนเขาบอกว่า ตอนจูนเขาบอกว่ามันจะแรงไอเนี่ยเท่าคุรุมะแรงกว่านิดหน่อย
ที่เราเอาสูจูให้เขาหน่อย
จูอะไรบ้าง
คันนั้นแหละเดี๋ยวไปขายซูจูนดีกว่าเรารวยทางนี้ดีกว่า
คันไหน
คันที่เราไปดูมันเมื่อกี้ไงใช่
ซีวิกอย่างสวยเลย
มันเหมือนกันอ่ะ
นี่ไงข้างในเนี่ยมีคนไปซื้อมาแล้วเนี่ยข้างในอ่ะสีเหลืองอ่ะโคตรสวยเลย
ไม่ได้จริงเดี๋ยวรอวันที่16
มากก็แค่5 ล้านอ่ะ
เชี่ยโคตรเท่เลยว่ะ
มากพี่ก็ให้ผมไปนอนด้วย
กูบอกให้คันนี้ดำไม่ตั้งหรอก8 ล้าน
พี่วันนี้ซื้อมาแล้วเหรอพี่
ไม่ดำตั้งได้คันเนี้ย
เชี่ย FK เหรอ
ก็เดี๋ยวเราไป test ดูว่ารู้จักที่24ประตู
แต่งเต็มเสร็จบอกราคากูด้วยนะ
ได้เพื่อน
บอกแค่ว่าคันเนี้ย
ไม่ผมว่าได้
พี่สวัสดีครับ
ผมว่าทบ
จากใจเลยนะกูใส่เผื่อไปแล้ว
300,000
แมนยูอ่ะ
เจ๊แต่ผมเหรอ
ส่วนใครนั่งสี่ความเร็วรถพี่
ช่วงนี้มันร้อน
ใช่เหรออากาศมันร้อนเหรอ
ใช่อากาศ
มึงก็บอกว่าดิกูไม่มีจ่าย
เจ๊ขอตังค์ซื้อคันนี้หน่อยดิ
เอา
ที่โซรับ
ไม่มีตังค์
เป็นช่างเรืออยู่แล้วงานนี้
สรุปคนที่
รวยอะไรเรา
เราทำเหี้ยอะไรบอกไปดิ
เดี๋ยวไม่มีอะไรเลยเนี่ย อีที่มีเนี่ยคือมีตั้งแต่ก่อนมาเป็นช่างละ
ครับครับ
เท่เลยว่ะเจซื้อไหม
มันร้อน
เจซื้อไหม
มาชัวร์มาชัวร์
ไปดามไปดามเพื่อนเราเปลี่ยนแม็กนี่เพื่อน
เก็บตังค์ตีไม้พูอยู่
ไม่รู้จะเอาสีอะไร
ชี้เอาว่ะเจไม้พูว่ะ
ไม่มีสมาธิ
สุดตรง
พูดอย่างนี้เลยเหรอยูฟ่า
ใช่ไปเช็คมาแล้ว
สวยจัด
ที่เหี้ยกูลงรถไม่ได้ด้วย
ไม่เคลื่อนมานี่ดิ
เมื่อวานเจอซีก็เช็คงี้นะ
ไปเรื่อย
เมื่อวาน
พี่บิลลี่
จะไปซ้อมงานพี่ดำ
นี่เป็นรถพี่ปะเนี่ย
รีบไปซ้อมเถอะ
ไปซ้อมด้วยพี่มา
ไงไม่ต้องซ้อมแล้วดูรถดีกว่าเนาะ
เอ้า
แหมพออีโววาเปลี่ยนใจนะไอ้สัตว์
ซ้อมจากพี่ชาย
งานนี้ต้องมีขายรถไฟฟ้าว่ะ
ขอเจอ
เหมือนมึงพูดมาอย่างกับมันสนใจกันนะถ้ามันไม่สนใจมันถ้ามันสนใจมันไม่เอากูเข้ามาอยู่ตรงนี้หรอกกูจะบอกให้
พี่ด
ไปสเก็ตแล้วพี่ชาย
ำเดี๋ยวดึก
ปลาหมึกขี้อะไรปลาหมึก
นี่
เดี๋ยวดึกถ้ามันสนใจมันไม่เอากูดึงเข้ามาหรอกกูจะบอกให้
เป็นแบบไหนดิดำเป็นแบบไหนดิ
ไอ้แวน
ต้องมีบอกพี่เล่นบอลอ่ะ
มันสวยอยู่แล้วไม่เหรอวะ
พี่ดำให้ลงเลย
ไปเรื่อยแล้วแต่
พี่เปลี่ยนสีล้อผมเอาถูกปะ
ไอ้หากว่าไอ้บาง
เป็นสีล้อหลอกเหรอ
มันไม่มีในร้าน
ไม่ผมการ
ใจ ใจ
เดี๋ยวรถ
ไปหมดแล้ว
รถพวกนี้ต้องเอาไปเจิมกับหลวงปู่เฉิน
อะไรนะ5 ก้าน6 ก้านก็ได้
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยจริงถ้ามันเป็นแม็กเนี่ยมันไม่มีในร้านแต่ว่าเดี๋ยวขอบแม่งใหญ่หน่อยนะเฟี้ยวเลยขอบแม่งเล็กสองไอ้เหี้ยรถบ้านเอาให้เพื่อนกูไปขนชาไข่มุกขายบ้างไอ้สัตว์
ก้านหรือ5 ก้านวะจำไม่ได้
ด่าโกรธใครมา
เออสั่นหาแรงเลยพูดด้วยเขาสั่น
ไม่
ก้านสีเทาเลยดิ
มึงสนใจตรงนี้ก่อนคือกูใส่เผื่อไปแล้วคนละ100
ไอ้ดำเยอะไปเหี้ย
ทำไงอะครับมันกดไปแล้วอะ
มึงก็บอกมันว่าไม่มีจ่ายไงก็ขายตัวแค่นั้นไอ้สัตว์
ขายตัวเอาเอ็กได้ไหมอ่ะ
ไปถึงขายตูดมึงนั่นแหละ
หยอกเล่นหยอกเล่นยังไม่กดยังไม่กดยังไม่กด
ดูพี่
เมื่อกี้ได้อยู่นะ
ขอดู6 ก้าน6 ก้านหน่อยดิพี่ก๊อฟ
ซัดได้ไหม
พี่ด
ซัดได้ไหมไม่ยังไงมึงซัดได้ไหม
ไอ้ซัดกูซัด
ต้องหมดสปอร์ตไม่สปอร์ตสปอร์ต
ไม่แต่ว่าไอเนี่ยคาลิปเปอร์มันทะลุอ่ะโคตรกะโหลกเลย
คาลิปเปอร์มันทะลุคือ
เนี่ย
คาลิเปอร์คือตรงไหน
ตรงจานเบรกอะ
เออว่ะ
คาลิปเปอร์มันทะลุ
ผมว่ามันควรต้องเป็นล้อเดิมอ่ะต้องเป็นล้อเดิมของมันอ่ะนี่
ไม่มันเปลี่ยนได้แต่มันจะมีแบบแม็กที่มันเข้ากันอยู่
พี่หา6 ก้านดิพี่ก๊อฟเอ้ยพี่ดำ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อยาก
ดูอยากดู
เอาก้านสีเทาให้หน่อย
ไอ้พวกผีข้างบ่อนเนี่ยอยากดูเลย
หกก้านอยู่หมดสปอร์ตอยู่หมดสปอร์ต
สปอร์ตพี่สีเทาเอาสีเทานะสีเทาขาวก็ได้
คืออยากดูอยากดูกูชอบไอ้พวกนี้ว่ะ
มันเสียเวลากูไหมเนี่ย
ใช่มันเสียเวลากูไหมเนี่ยกูควรต้องพูดลงรถก็ไม่ได้เหี้ย
ไปอีกเอนโด
เบลดึงบอกมาดิ
ฮะ
บอกไปจากรถสิ
ผมชื่อชักกี้
เออชักกี้ดึงกูลงนี่กูลงจากรถไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปเหี้ย
ขายเลยเหรอ
สวยเลย
ก็นั่งไปก่อนที
ขายคันนู้นไม่เอาคันนี้เหรอ
สวยจัดเลยอ่ะบังมองมุมเนี้ย
เชี่ย
เอายังไง
เฮ้ยคันนี้ดูเข้ากับราศีกูวะ
อ่ะงั้นแต่งไปเลยจะเอาไปขายอ่ะแต่งไปเลยเสียเงินแต่งไปเลยแต่รถไป
ดูเข้าราศีกูวะ
ให้
อ๋อ
นี่อ่ะ
เฉินทำอะไรอ่ะ
โคตรเข้าเลย
ลงมาถึง
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
แม่งโคตรสุดฮัลโหลครับพี่
เร็ว
เฮ้ย
ฮัลโหลครับพี่ได้ยินป่ะ ครับพี่
ในอู่เท่าไหร่นะ
ครับพี่อ้าวโทรไม่ได้ยินเหรอวะฮัลโหลพี่
ใช่
ได้ยินไหมพี่ฮัลโหลพี่ไม่ได้ยินผมเหรอฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมอ้าวเป็นอะไรครับวะอ๋อ
โทษครับ
เหี้ยแรงจากฝากระโปรงหลุดเลยอะดูดิ
ใช่เหรอแรงไปหน่อยเหรอ
ฝากระโปรงหลุดเลยอะ
ฮัลโหลได้ยินปะฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงได้ยิน
อ้าวทำไมพี่โชว์ไม่ได้ยินปะพี่ผมว่าถ้าจูนแม่งแรงแน่เลยว่ะคันเนี้ย
แรงแรง
พี่เตอร์ลองนั่งไปก่อน
ไม่อยากดีกว่าเก็บ
แรงเหรอผมเคยขับในตัวออนไลน์แล้วอ่ะพี่
ฮะเองอยากเล่นเหรอ
ถ้าลูกมีนมกินพี่ก็ไม่ต้องโทษใคร
เออ
เก็บเงินไปลงบิตคอยดีกว่านะ
ช่วงนี้แดงแดงทั้งแถบอะดิประเด็น
บิตคอยบิตคอยมานี่ยังไม่ได้บ่นเลยส่งไปได้วันไหนไอเดียเทียส่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วเพิ่งมาพูดว่าจะเล่นเมื่อกี่วันเอาพูดดิ
เฮียมาคุยกับใครวะ
เอาแชทไหม
ช่วงเนี้ยต้อง
ไปนานแล้วพี่ลงไปนานแล้วน้อง
พี่ไม่ได้ลงไปนาน
ช่วงนี้ช้อนได้ช่วงนี้ช้อนได้นิดนึงนิดนึงช่วงนี้ช้อนได้นิด
ไปดูแล้วพี่ลงไปนานแล้วพี่ลงไปหมดแล้วซื้อไปหมดแล้ว
วันเนี้ยนะ
ซื้อตอนเท่าไหร่
กูเอาเป็นว่ากูบวกอยู่อะบวกอยู่300,000นะซื้อไปนานแล้วนานแล้วจริงมา3 เดือนที่แล้วแล้ว
ไม่ใช่
จะเถียงเจ้าตัวทำเฮียอะไรนะเอาไอ้เหี้ยก็กูบอกว่ากูลงไปเมื่อ3 เดือนแล้วก็ไม่เชื่อกูแล้วจะถามกูทำเฮียอะไรกูเป็นเจ้าคนลงแท้ๆ
กูเป็นคนซื้อแท้ๆจ้ะ
แต่ละคนไม่เฮียกูไม่เล่นกันจะเรียกกูให้กูเล่น
บัญชีก็บัญชีกูใช่ไหม
รู้ว่าบอกว่า
เบิร์ด
ใครโทรมาไว้
พอบอกเขาหลับหรือเปล่าวะนะ
เฮ้ยลูกไอ้เฉิน
อูเดี๋ยวจะไปเทรนนิ่งแล้ว
มึงดูนี่มึงดูนี่มึงคิดดูมันมีที่ไหนวะขนาดกูยังไม่พูดเลยว่าแบบว่านี่มึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่กูส่งให้ดู
ไปดิลูก
อ่ะฮะ
ดูเดี๋ยว
มึงดูดิกูแบบ
มาต้องไปซ้อม
เขาเชื่อจริงเหรอว่ากูรักจริงอ่ะดูดิ
โอเค
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอ้ากูพูดเล่นเหรอ
มึงจะบ้าเหรอ นี่คืออะไรเนี่ยมึงคนเดียวเหรอ
ไม่มึงกับมึงไง
กับพ่อมึงสิ บ้าเปล่าเอาสิ
อะไรวะ
ขออนุญาตให้ใบนะฮะขออนุญาตให้ใบนะฮะ
มึงด่าเพื่อนอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
มึงดูมึงใส่ดิมึงบ้าเปล่าเชี่ย
แล้วไม่
เจ๊งหลงเลย
เมื่อวานมึงเป็นคนนำกูมึงไม่บ้าเลยเหรอ
เอาจริงเหรอโอ้โห
ไม่เมื่อวานมึงเป็นคนนำกูอยู่ดีมึงก็พูดกูชวนเมื่อวานกูชวนมึง20 30มึงบอก100
เมื่อวานพี่ดำตามพี่วันนี้พี่ก็ตามพี่ดำบ้างเพื่อนกัน ถูกปะ
ไม่เอางี้คุยกันก่อน ถ้าสมมติถ้าไม่คุยไม่มึงคุยกันก่อน ถ้าสมมติได้เราจะไม่อวยกัน แต่ถ้าเสียเราก็จะไม่โทษกัน
โทษ
อ้าวอะไรวะ
ไอ้ดำโมจริงที่เยอะไปไม่เอาคุยเยอะไป
กูหยอกเล่นกูเตรียมมาเขา
กูเป็นเหี้ยเลย
คำอย่างงี้ชัวร์
ตอนแหลไอ้สัตว์ ดำเยอะไปโอ้โหมึงเอาจริงเหรอวะ ไม่เข็ดเหรอวะเมื่อวานภาพที่ไอ้เหี้ยโกมสะดุดล้มเข้าเกมไม่เข็ดวะ
ไอ้
สัตว์จริงวะ
เมื่อวานเป็นไงโอ้โหเชลซีเนี่ยมาแน่เฮีย5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะ4เสมอ1เป็นไงอ่ะเจอปืนเหรอเป็นลูกปืนหรือกลืนให้เป็นลูกอมเรียบร้อยติดคอไอ้เหี้ย เรียบร้อยมึง
มึงไม่เอะใจเหรอวะถ้าเกิดเฮียแมนยูแม่งโหดขนาดนี้ทำไมมันถึงเป็นลิเวอร์ต่อ
แต่ช่วงนี้ลิเวอร์ฟอร์มตกนะ ตกแบบตกเลยอ่ะ
กะเพราแฟนปีเตอร์
ไม่หนูก็แฟนลิเวอร์แต่หนูยังมองเลยว่ามันฟอร์มตก
ใช่
แมนยูดีกว่า
กูแฟนลิเวอร์
จริง
แม่งกาชิบหายตอนนี้ไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้บังมึงพูดมาคำเดียว ใส่ไม่ใส่
ซูชิอีกแล้วเหรอ
ไอ้บังอยู่เปล่า
แต่ลิเวอร์แย่จริงนะพูดจริง
ไอ้บัง
ช่วงนี้แม่งแบบฟอร์มเสียแบบเสียไปเลยอ่ะ
ตก
ของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่ฟอร์มนะเว้ยมันอยู่ที่คนแทง
มึงคิดว่าไง200คนละ100ไก่เฉินเหมือนเดิม
เรียกชื่อกู ไอ้สัตว์กูฟ้อมตายหานะกูบอกก่อนนะไอ้สัตว์เรียกชื่อกู
พี่เฉิน
ประมาทนะพี่ประมาทเนาะ
ถ้าพี่ไม่เอา
ทั้งหมดตัวนะไอ้สัตว์เอา
พี่เฉินถ้าพี่ไม่เอา
เอาเหรอเงา
เอาเงินบริษัทไปบังไป บัง
โถ่ไอ้สัตว์
หาท
เขาเรียกว่าอันนี้ไงเพิ่มกำไรให้บริษัทใช่ปะ
กูว่าน่าจะเป็นอาการเอาทุนบริษัทออกมาดิ
เอางี้ไหมพี่เพิ่มเงินรางวัลอีสปอร์ตเอาไปลงวะ เอาเงินทุนของรางวัล
อีสปอร์ตออกเหรอรางวัลอีสปอร์ต
ไม่สมมติเงินรางวัลอีสปอร์ตมีเท่านี้ฮะเอาไปลงเพื่อเงินเพิ่มสปอน
อ๋อเฟิร์ได้2 เท่าใช่ปะ
เออ
แล้วสมมติถ้าเสียก็คือยกเลิกคือไม่จัดแม่งแล้ว
เสียอะไรโง่
ถ้าเสียก็เงินรางวัลลดลงไง
วายแท้
คนจะเล่นอีสปอร์ตมันต้องเสี่ยงปะวะ ถูกปะ
เนี่ยไอ้เผา
ไอ้นายกปล่อยกรอบไหม
ครับ
บอกไอ้ลอยดิ
เออ ใช่ พี่ลอย
เปิดดิพี่ให้ช่างสภาเปิดตัวให้นี่หน่อย
อ่ะออกไปยัง
เชี่ย
ออกมาครับ
แล้วมึงจะล็อกกูทำไมเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย
อยู่ให้ดีแล้ว
อะไรเพื่อเฮียอะไรครับเนี่ย
ประทุนได้แน่เลยเนี่ย
โอ้
น่าจะได้นะ
มึงทำเพื่อเฮียอะไรอะ
เฮ้ยเริ่มฉุนแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มฉุนแล้ว
ไอ้ควาย
เริ่มฉุนแล้วนะเริ่มฉุนแล้วนะกูบอกให้เริ่มฉุนแล้วนะ
ตัวเฮียตัวเฮีย
พี่ก่อนอะไรว่าเราเอาเฮียเล่น
ผบเขาด่าเราอ่ะผบ
เวลาพี่ด่าคน
ไอ้ลอยไอ้ลอยมัน
เขาด่าเราทำไมอ่ะ
ไปตรงเหลือง
เริ่มฉุนแล้วนะเริ่มฉุนแล้วนะ
ไอเราคุยให้มันคุยกันให้รู้เรื่องก่อน200นี่คือยังไง
โหล ว่าครับ
ไม่ก็คือกูใส่ไปแล้วมึงอยู่ที่มึงแค่นั้น
กูไม่
โอเคกูก็ไม่ตื้อแค่นั้นแหละ
ไอ้หลอกว่าไงโทนี่
มีแค่ภายใน
ไปให้แล้วเหรอพี่เอากูใส่ไปให้
ดูหน่อยนะเสียงดูหน่อยนะ
ไม่กูใส่ไปให้แล้วมันพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อะไรโทนี่อะไรนะ ไปเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว เฮ้ยแต่รถผมแดงมาด้วย
ครับ
อีโวด้วย
แต่อีโวผมเอาแน่บอกนี่แหละ
มันคือสิ่งที่มึงอยากได้
ผมจะตามมันไปทุกที่อ่ะอีโว
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ถ้ามันออกจากร้านไปผมสาบานเลยผมจะตามมันไปทุกที่พูดเลย
กูอ่ะมองตรงกูไม่เคยยอมล้างตาผ่านใครเรื่องรถแต่ถ้าอีโวอยู่กับใครกูจะตามแม่งแค่นั้นแหละ
ถูกถ้าอีโวไปอยู่ใครผมตามแม่งทุกที่อ่ะบอกให้
ไม่ได้เกิดเลยเหรอ
ใช่ผมเอาผมขายผมประกาศ
มึงขายเลยกูขายทีวีเลย
มึงพูดอย่างนี้ใครเขาจะกล้าซื้อวะมึงใช้อำนาจทางที่ผิดนะเนี่ย
อ้าวก็ผมทำจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาเงินสอนอซื้อเองจบ
โอ้โหเหี้ยงี้เอาลงไหมอ่ะ
ดูแม่ง
ผมชอบอ่ะ
อันนี้ก็จริงโคตรเหี้ยเลย แล้วมึงทำเสียงน้อยใจทำไมอ่ะ
โอ้ยแล้วไม่เอาอีโวประมูลวะเพื่อน
เฮ้ยมันมีอีโวสองแบบ
เนี่ยพูดได้ลังเลเนี่ย
ไม่บางคิดว่าเราอยากได้แบบนี้ เราอยากได้แบบนี้แค่นั้นเองบางคิดเราอยากได้แบบนี้เว้ย
ไอ้คิดแต่คันนี้สวยจริงคันนี้สวยจริง
สวยจริง
อย่างแย่ก็แค่เสมอเว้ย
รถในฝันน่ะเรื่องออกปะ
อีโวไม่ทำสีน้ำเงินเหรอ อีโวอ่ะ
เมื่อกี้พอสีอะไรดีวะ
ทำไมเฟี้ยวๆอ่ะ
พอสีขาวก็เฟี้ยวนะเมื่อกี้
พอสีขาว standard ไป
สองประตูสองคันเหรอครับสรุป
Yes sir
พี่เพราะมันต้องเอาสีใหม่สีส้ม
สีเหมือนอันนั้นใช่ไหม
ใช่มันเป็นสีใหม่ของพอสใช่
สีใหม่เหมือนคอยเฟิร์สใช่ไหม
ใครวะ สีใครวะ
ไอ้เฟิร์สทันไอ้
บิลลี่แต่อีโวถ้าน้ำเงินจะเจ็บ
ไอ้ชักกี้ไอ้โทรหาไอ้นั่นดิ
เออเหลือน้ำเงินแดงได้หมดเลยใช่ใช่ใช่
ไอ้ไหนไอ้นั่นไอ้ไหน
ไอ้นั่นน่ะไอ้ทวิตตี้โทรหามันดิบอกมันเปลี่ยนเป็นสคริปต์ประชาชนไปนี่ก่อน
8 ล้านเข้าทุนเลย
ไปอะไร
ไปซ้อมด้วยไป
บอกมันให้เปลี่ยนเป็นรถประชาชนเดี๋ยวจะไอ้นี่ไง
ก็หนึ่งใครไล่เอสตัวใหม่ด้วย
ดูให้อยากแล้วก็จากไป
ดาบูไปซ้อม